ในตอนนี้จะเป็นการเรียนรู้เพื่อปรับขนาดแล้วก็ ปรับคมให้กับภาพอย่างถูกต้องในโปรแกรม Adobe Lightroom Classic นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำบทความเอาไว้ละสำหรับคนที่อยากอ่านมากกว่ามานั่งฟังนะครับ การนำภาพถ่ายดิจิตอลของเราเนี่ยไปอัปโหลดตามที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าแหล่งเผยแพร่อย่าง 500 Pixel ที่ผมเอาภาพไปไว้เนี่ยนะครับ เราจะต้องทราบถึงสิ่งต่างๆที่จะทำให้การตกแต่งของเรานั้นไม่สูญเปล่านะครับ มันก็เลยมีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน ได้แก่การเข้าใจถึงข้อกำหนดของเจ้าของนะครับ เจ้าของที่เป็นเจ้าของแหล่งเผยแพร่นั้นนะครับ ว่าเขากำหนดไว้อย่างไร เขากำหนดเรื่องคุณภาพกำหนดเรื่องขนาดกำหนดเรื่อง การแสดงผลนะครับอย่างไร แล้วก็เรื่องที่2เนี่ย เป็นเรื่องของการ ปรับขนาดภาพนะครับ ถ้าเราปรับขนาดภาพไว้เล็กเกินไปนะครับ มันจะแตกเวลาดูบนจอที่มีความละเอียดมากกว่านะครับ หรือใหญ่เกินไปอาจจะไม่มีผลมากเท่าเล็กเกินไปนะ แต่ ขนาดไฟล์มันก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้อัปโหลดได้ไม่เร็ว หรืออาจจะมีบางปัญหานะครับในบางประการก็เป็นได้นะ ปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยพบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของความคมชัด เอาล่ะเดี๋ยวผมจะโฟกัสทีละเรื่องก็แล้วกันนะครับ เราจะต้องรู้อะไรบ้างเนี่ยก่อนที่จะนำ ภาพถ่ายของเราที่แต่งไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครับ ไปสู่แหล่งเผยแพร่นั้นๆนะครับ ข้อที่1เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของข้อกำหนด แหล่งเผยแพร่ที่ผมจะนำมาอ้างอิงก็เป็น Facebook แล้วกันนะครับ สื่อสังคมออนไลน์ที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆว่าจะย่อภาพลงเฟซ คนมักจะพูดกันว่าย่อภาพลงเฟซนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีสิ่งที่เป็นสาระสำคัญมากกว่านั้นอีก2เรื่องก็คือความคมชัด แล้วก็ ข้อกำหนดของเฟซ คุณรู้หรือเปล่าว่า Facebook เนี่ย เขาลดทอนภาพถ่ายของเราทุกๆครั้งเลยครับ ที่เรานำอัปโหลดขึ้นไปบน แหล่งเผยแพร่นั้นฮะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราเซฟกลับมาครับ ภาพมันจะสูญเสียคุณภาพทุกครั้งเลยนะครับ แล้วเราเวลานำไปใช้ซ้ำบางคนเลยมีความคิดว่า สามารถนำภาพที่เซฟจาก Facebook ไปโพสต์ลง Facebook อีกครั้ง แล้วคิดว่าภาพจะเหมือนเดิม คือผมเข้าใจว่าอย่างเวลาเราทำเว็บไซต์ มันจะมีเรื่องของ traffic หรือ bandwidth หรือว่าการใช้ข้อมูลที่เป็นโควต้าในแต่ละเดือนที่เราจ่ายเอาไว้ครับ กรณีของเจ้าของเว็บไซต์นะฮะ การลดทอนไฟล์บางอย่างที่ดูแล้วมันก็ ไม่ได้เห็นความแตกต่างของรูปเมื่ออยู่บนเฟซหรอกนะครับ แต่มันจะเห็นนะสิเมื่อภาพนั้นมีความละเอียดสูงหรือมีการไล่สีที่เนียนนะครับ คุณเคยสังเกต เขาเรียกว่าการแตกลายของท้องฟ้าในภาพอย่างคุณอัปโหลดภาพวิวเข้าไปเนี่ยนะครับ ดูในจอของคุณมันไม่เป็นปัญหาไงแต่พอดูบนเฟซ คุณก็งงว่าทำไมภาพมันแตกครับ <laughs> นั่นแหละคือการลดทอนคุณภาพของ Facebook เพราะวันวันหนึ่งเนี่ย มีคนอัปโหลดภาพเข้าไปในเฟซปริมาณมหาศาลมากนะครับการลดขนาดไฟล์ลงสัก 10-20% เนี่ยมันช่วยให้ Facebook นะครับลดภาระในการแบกขนาดนะครับกับข้อมูลลงได้มากมายเลยทีเดียวนะฮะและมันมีคนบอกด้วยว่าอันนี้ผมจะไม่พิสูจน์ให้คุณดูกันแล้วกันนะว่า Face เนี่ย ลดทอนคุณภาพของภาพถ่ายคุณลงถึง 90% นะครับคุณลองอัปโหลดขึ้นไปแล้วเซฟกลับมาแล้วลองเทียบขนาดไฟล์กันดูแล้วกันผมไม่รู้ว่าข้อกำหนดนี้ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนนะครับแต่มันเป็นแบบนี้นะฮะนี่แหละคือข้อกำหนดของแหล่งเผยแพร่นะครับซึ่งมันทำให้คุณต้องกำหนดคุณภาพของไฟล์ในโปรแกรม Lightroom Classic ไว้ที่ 100% ทุกครั้งนะครับไม่ว่าคุณจะอัพที่ไหนไม่จำเป็นต้องเป็น Facebook หรอกคุณก็ต้องกำหนดคุณภาพของภาพถ่ายไว้ที่ 100% ตลอดเวลานะครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าแหล่งเผยแพร่ที่เราจะนำไปอัปโหลดนั้นนะเขาแอบลดนะครับภาพของเราลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาเป็นข้อความขยายและกันขยายจากข้อกำหนดของแหล่งเผยแพร่นะครับ ก็คือ การที่เราจะนำภาพถ่ายของเราไปยังแหล่งเผยแพร่นั้นๆนะครับ ข้อกำหนดขนาดเขาจะบอกของเขาอยู่แล้วว่าควรกำหนดขนาดไฟล์เอาไว้นะครับใหญ่หรือเล็กกี่พิกเซลคูณพิกเซลนะครับ อันนี้ผมบอกเลยแล้วกันว่าผมจะกำหนดค่า long edge ของ Lightroom ไว้ที่ 2048 กรณีการอัปโหลดขึ้น Facebook ทำไมจึงต้องเป็นเช่นนั้นนะครับคุณลองนึกปริมาณของผู้ใช้ทั่วโลกในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต เหมือนกับการถามว่า หน้าจอโทรทัศน์สมาร์ททีวีที่เราดูกันทุกครัวเรือนในบ้านเนี่ย ขนาดไหนขายดีที่สุดมันจะต้องมีสถิติถูกต้องไหมฮะ เราจะไม่ดูจอภาพที่เล็กเกินกว่ากี่นิ้วหรือเราจะไม่ดูจอภาพที่ใหญ่จนแบบเป็น home theater เพราะมันไม่ได้มีทุกหลังใช่ไหมหรือว่าจอแบบขนาดภาพยนตร์ที่เราเห็นในโรงนะครับมันเป็นค่า optimum ก็คือมันเป็นค่าที่ หน้าจอส่วนใหญ่ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของทุกคนนะครับโดยส่วนใหญ่นะ มีขนาดเท่าไหร่เราก็เลยเอาข้อนั้นนะมาเป็นข้อกำหนดในการอัปโหลดเข้าไปว่าเอาละมันจะเป็นหลักประกันว่าคนส่วนใหญ่รับชมภาพถ่ายของเราแล้วมันจะคมชัดนั่นเองนะครับมันจึงเป็นค่า 2048 นี่แหละเพราะคุณอย่าเอาตัวเองไปเป็นบรรทัดฐานทีเดียวว่า คุณดูภาพถ่ายของคุณในมือถือมีความคมชัด แล้วหวังว่าเพื่อนของคุณซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครหรือคนที่เข้ามาเห็นภาพของคุณจากทั่วโลกเขาจะเห็นภาพของคุณชัดตามไปด้วยเพราะบางคนใช้จอที่มีความละเอียดสูงอันนั้นมันก็ต้องเป็นการยอมรับในระดับหนึ่งแล้วว่ามันต้องมีคนที่ เห็นภาพของเราไม่คมชัดเหมือนที่เราเห็นแน่นอนนะครับเอาละนั่นก็คือเรื่องของ ข้อกำหนดของแหล่งเผยแพร่นั่นเองนะครับเรื่องที่2เป็นเรื่องของการปรับขนาดภาพนะครับการปรับขนาดผมไม่พูดว่ามันเป็นการย่อลงเฟซผมต้องพูดว่าการปรับขนาดเพราะการปรับขนาดมันครอบคลุม2เรื่องเรื่องแรกคือการย่อเรื่องที่2คือการขยายนะครับผมจะพูดถึงการย่อก่อนก็แล้วกันเอาละผมจะมีภาพที่เป็นตารางนะครับ ตารางพิกเซลเรียงกันแบบ 3x3 นะครับประกอบด้วยสีเป็นเฉดสีแดงก็แล้วกันที่ไม่เหมือนกันนะทีนี้ถ้าผมจะย่อลงเหลือ 2x2 นะครับผมต้องถามคุณละว่าผมควรจะเอาพิกเซลอันไหนออกไปโดยที่ผมยังได้สาระสำคัญเหมือนเดิมการที่มันเป็น 3x3 เนี่ยมันก็ดูลำบากใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็น 1,000 คูณ 1,000 ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเวลาเอาออกไปผมก็ต้องดูว่าสีไหนที่ผมนำออกไปแล้วพิกเซลสีไหนครับภาพไม่ได้สูญเสียสาระสำคัญไปมากอันนี้ก็ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอัลกอริทึมหรือว่าเป็นเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ที่โปรแกรมจะกำหนดฟังก์ชันนะคนทำโปรแกรมครับเขาจะกำหนดฟังก์ชันมาว่าย่อภาพยังไงแล้วภาพมันจะดูคมขึ้นสีอัดแน่นขึ้นนะครับการย่อก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งการ ที่เราอัปโหลดภาพมีขนาดใหญ่กว่าแหล่งเผยแพร่กำหนดนั้นมักไม่เป็นข้อเสียครับ มันจะดีก็แค่ถ้าเรากำหนดได้อย่างพอดีไฟล์ภาพมันก็เล็กลงนะครับนั่นแหละคือเรื่องของการย่อภาพต่อไปเป็นเรื่องของการขยายภาพเราจะกลับมาที่ภาพขนาด 3x3 เหมือนเดิมทีนี้ผมจะขยายเป็น 4x4 ครับ มันก็เป็นปัญหาละเพราะว่า เหมือนเป็นเรื่องที่ยากกว่าการย่อไงเพราะเราไม่รู้จะเอาพิกเซลไหนเลยครับมาแทนใช่ไหมการเกลี่ยโดยการจำลองพิกเซลขึ้นมาใหม่เหมือนสร้างภาพขึ้นมาใหม่ครับมันยากกว่าไงเพราะมันจะต้องคำนวณว่าภาพจะเบลอน้อยลงได้อย่างไรแน่นอนแหละว่าการขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นภาพมันต้องเบลออยู่แล้วครับการขยายภาพมากๆก็เลยมักเป็นปัญหาที่จะทำให้ภาพเบลอได้มากที่สุดซึ่งในปัจจุบันมันก็จะมี Detail Enhancement ใน Photoshop หรือว่าเขาเรียกว่าการทดแทนพิกเซลหรือ Image Interpolation นะครับใน Lightroom Classic เราจะไม่ได้ใช้ตรงนั้นหรอกมันไม่มีให้เราเลือกนะครับ ในความซับซ้อนที่มากขึ้นนี้การขยายขนาดภาพก็จะเป็นปัญหามากที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับการย่อนะ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของความคมชัดคุณจะต้องเข้าใจความหมายทำไมผมถึงต้องเน้นย้ำให้คุณเข้าใจความหมายของคำต่างๆด้วยอย่างว่าความคมชัดเป็นความเปรียบต่าง ชนิดหนึ่งนะครับ ความเปรียบต่างคืออะไรคุณก็เลยต้องย้อนกลับไปที่ความเปรียบต่างใช่ไหมนะครับ เอาล่ะผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นถึงภาพ2ภาพก็แล้วกันภาพแรกเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างเส้น2เส้นเส้นที่เป็นเส้นพิกเซลครับยาวๆ2อันเป็นเทาขาวกับเทาดำอีกอันก็เป็นเทาขาวกับเทาดำเหมือนกัน มันแทบไม่ต้องใช้เวลาในการพิจารณา คุณก็จะตอบได้ทันทีว่าภาพทางด้านขวาคุณดูได้ง่ายกว่านะครับ คุณสังเกตเห็นความแตกต่างได้ง่ายกว่า เมื่อนำเส้น2เส้นมาเทียบกัน มันถึงเรียกว่าความเปรียบต่างไง มันเปรียบกันแล้วว่ามันต่างครับ ดังนั้นภาพที่มีความเปรียบต่างมากกับภาพที่มีความเปรียบต่างน้อย เห็นไหมฮะ คุณก็จะต้องบอกได้แล้วว่าความเปรียบต่างคืออะไร นี่แหละคือเราจึงเรียกกันว่าเป็นความเปรียบต่าง ทีนี้ความเปรียบต่างชนิดหนึ่งที่ว่านั้นน่ะ ซึ่งหมายถึงความคมชัดนะครับ มันก็จะมีเงื่อนไขนะครับ เพราะภาพถ่ายหนึ่งภาพนั้น มันมีพิกเซลขนาดเล็กจำนวนมหาศาลเลยนะครับ การเพิ่มความเปรียบต่างแบบมีเงื่อนไขเช็คว่าตรงไหนคือกรอบหน้าใช่ไหมเพราะการเวลาที่คุณปรับคมกับหน้าคนนะฮะคุณมักจะไม่อยากให้รายละเอียดบนใบหน้าปรากฏขึ้น คุณจะให้มันคมเฉพาะบริเวณส่วนที่เป็นกรอบ บริเวณที่เป็นขอบตาหรืออะไรเท่านั้น ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่โปรแกรมเขากำหนดมาให้ละ มันก็เลยมีคำว่าเงื่อนไข ที่บางครั้งโปรแกรมอาจจะไม่ถูกใจเขาเลยกำหนดสเกลขึ้นมา ในส่วนของแผงควบคุม detail ใน Lightroom Classic ตัวล่าสุดนะครับ จะมีแถบที่เรียกว่า Sharpening เห็นไหมครับว่าจะมีคำว่า amount ซึ่งสเกลที่เหลืออีก 3 อันจะไม่ทำงานถ้าคุณไม่ปรับ amount เป็น 1 ขึ้นไปนะครับ amount เนี่ยคือความเข้มข้นของการปรับคมละ อย่างที่บอกไปว่าความคมชัดคือความเปรียบต่างที่มีเงื่อนไขนะครับ โปรแกรมก็กำหนดไว้แล้วว่าควรเป็นส่วนใดบ้าง สเกลนี้เมื่อคุณปรับให้มันเพิ่มขึ้น มันจะทำให้ภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับ ส่วนทั้งหมดของภาพดูแข็งกระด้างและคมมากขึ้น แน่นอนมารวมในสิ่งที่คุณไม่ต้องการไปด้วยนะครับ และสเกลอื่นๆก็จะทำงาน ซึ่งผมก็จะขออธิบายแค่สเกลเดียวที่เพิ่มขึ้นมาแล้วกันก็คือ radius นะครับ การที่คุณจะเข้าใจคำว่า radius เนี่ย ขอให้ดูภาพที่ผมนำมายกตัวอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างภาพนะครับที่แสดงถึงเส้นเส้นหนึ่ง ก็เป็นเส้นของพิกเซลเนี่ยแหละนะครับ มาเรียงกันเป็นแถบนะครับ ภาพแรกเนี่ยมีความหนา 1 พิกเซลพอ เป็นเส้นสีดำ1พิกเซลนะครับ ความหนา 1 พิกเซล และอีกภาพก็เป็น ภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเป็นเส้นเส้นหนึ่งมันจึงประกอบกันมากกว่า 1 พิกเซล มันเป็นความหนาเช่น 2 พิกเซล 3 พิกเซล เป็นเส้นที่หนาขึ้น เป็นตัวแทนของภาพเดียวกันที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ คุณพอจะเข้าใจไหมว่า ภาพเดียวกันเนี่ยนะครับ แต่ขนาดต่างกันนะครับ เส้นที่มีในภาพภาพนั้นก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะ ค่าความหนาหรือค่า radius เนี่ยที่เขาเรียกว่ารัศมีนะครับ คือตรงนี้แหละ ในการปรับคมคุณจะต้องปรับเงื่อนไขว่า radius ควรหนาเท่าไหร่ ดังนั้นเวลาคุณเอาภาพถ่ายดิจิตอลเข้ามาในโปรแกรม Adobe Lightroom Classic ครับ แล้วกล้องคุณแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันซะด้วยสิ บางคนมีความละเอียด0 60 ล้านพิกเซลขึ้นไปอย่างเงี้ย บางคนแค่ 12 ครับ การปรับคมจึงไม่เหมือนกันในแต่ละกล้อง ภาพถ่ายแต่ละภาพควรได้รับการปรับคมที่ไม่เหมือนกันตามไปด้วย คุณจึงต้องกำหนดค่าเหล่านี้ให้สัมพันธ์กับขนาดของภาพ radius จึงมีความสัมพันธ์กับขนาดของภาพว่าใหญ่หรือเล็ก ถ้าภาพใหญ่มาก radius ก็ต้องมาก ถ้าภาพเล็ก radius ก็จะต้องเล็กลง เอาละขออธิบายพอหอมปากหอมคอก็แล้วกันนะครับ ว่าการปรับขนาดและความคมชัดนั้นก็สัมพันธ์พอกับการตกแต่งภาพถ่ายเลยแหละ ทุกอย่างคุณจะสูญเปล่าเลย ถ้าคุณปรับขนาดหรือว่าปรับคมได้ผิดหรือผิดไปจากข้อกำหนดของแหล่งเผยแพร่นั้น ถ้าคุณอยากจะเรียนต่อนะครับในหลักสูตร Lightroom Classic Reverse Learning สำหรับผู้เรียนขั้นพื้นฐานก็จะมีอธิบายไว้อย่างละเอียดและเกี่ยวกับแถบ Detail ส่วน Sharpening นะครับหรือการลด Noise อย่างไรให้ภาพไม่เบลออะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่ ถ้าสนใจก็เรียนได้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้ทั้งหมดเกี่ยวกับการตกแต่งภาพถ่ายให้บริการฟรีในเพจทางการ หรือคุณจะเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ